สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็มาสู่ตัวระบบอีกระบบหนึ่งนะครับในระบบนี้ครับเป็นระบบเกี่ยวกับการจัดเก็บไฟล์นะครับไฟล์งานไฟล์โปรเจกต์ไฟล์โครงการไฟล์โครงงานนะครับถือว่าเป็นไฟล์เกี่ยวกับวิทยานิพนธ์นะครับแล้วแต่นะครับว่าจะไปดัดแปลงเป็นแบบไหนนะครับคราวนี้มาดูตัวระบบดีกว่านะครับตัวนี้จะเป็นตัวหน้าบ้านหน้าแรกเลยนะครับ ให้ผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ยสามารถเซิร์ชซอสนะครับซอสแล้วก็เซิร์ชได้นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ได้เลยจากหน้าบ้านตรงนี้นะครับอาจจะใช้ภายในใช้ภายนอกใช้แบบไหนก็แล้วแต่จะดัดแปลงเอาไปใช้นะครับภาษาที่พัฒนานก็เป็น PHP นะครับแล้วก็ฐานข้อมูลเป็น MySQL นะครับคราวนี้มาสู่การใช้งานกันเลยดีกว่านครับ อันนี้เป็นหน้าแรกนะครับก็ยังไม่มีไฟล์อะไรเลยนะครับเพราะว่าผมยังไม่ใส่เข้าไปก็ขวามือบนครับเข้าสู่ระบบคลิกเข้ามาครับก็เป็นแอดมินนะครับก็ระบบผมนะครับแอดมินผ่านเวิร์ดหนึ่งสองสามนะครับเข้ามาพอเข้ามานะครับก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับของตัวแอดมินนะครับก็จะมีปีการศึกษานะครับหรือว่าเป็นปีที่เราจะ ทำเป็นหมวดหมู่เก็บเอาไว้นะครับก็จะเป็นมา์เตอร์นะครับตรงนี้เป็นมาเตอร์เป็นปีนะครับเป็นมาเตอร์ก็เพิ่มเข้าไปได้ครับ6 5ห4 6 3สามวใส่62สองเข้าไปนะครับกดบันทึกนะครับลบแก้ไขได้ครับปรติไม่มีอะไรครับมาฐานต่อมาระดับชั้นนะครับก็จะมีปอชปอสปอตีนะครับหรือว่าใส่เพิ่มไปเป็นปอโท หรือว่าถ้าใครอยากจะระดับชั้นเป็นอย่างอื่นนะครับก็ว่ากันไปนะครับระแะนกนะครับมีแผนาคอมพิวเตอร์ช่างโยนบัญชีนะครับผมเพิ่มเข้าไปอีกเต็าการตลาดโอเคครับนี่ใส่แผนกเข้าไปต่อไปเป็นที่ปรึกษาครับก็ตัวงานหโครงการงานวิญญาณนิพนธ์ก็ต้องมีที่ปรึกษาถูกไหมครับ ก็เพิ่มเข้าไปผนแหนะครับสูวาคอมพิวเตอร์นะชื่ออาจารย์สมชายใจดีสูวะเพิ่มเข้าไปอีกครับคอมพิวเตอร์มอนเดิมนั่นแหละนะอาจารย์ซ่อมเก่งมากนะก็เป็นมาสเตอร์หมดเลยครับต่อมาผู้ใช้งานครับก็ไม่มีอะไรครับก็อาจจะเป็นอาจารย์นะครับแต่ละผนแผนกนะครับคอย มาเก็บไฟล์นะครับหรือว่าจะเป็นนักเรียนหรือเป็นใครเนี่ยแหละครับมาเก็บไฟล์เป็นของตัวเองไว้คราวนี้มาที่เก็บไฟล์ครับกดเพิ่มข้อมูลต่อมาก็เราก็เลือกไฟล์ก่อนครับข้ขนาดกําหนดได้ครับนี่ครับกาหนดไว้ว่าไม่เกินห0ึ่อยมกระบไฟล์ที่เก็บไว้ก็เป็นไฟล์ได้หมดทุกไฟล์เด็ครับแต่แนะนําเป็นไฟล์ซิปถูกไหมเพราะว่ามันต้องซิปรวมกันมานะเพราะมันมี ในหนึ่งโปรเจกต์เนี่ยมันมีหลายไฟล์ถูกไหมครับโทที่1ถึงโทที่5รูปภาพอะไรเนี้ยเยอะแยะไปหมดนะครับก็ซิปมาเนี่ยก็กดบัลไฟล์ครับเราก็เลือกไฟล์ซิปสมมติว,ว่าผมเลือกเนี้ยไฟล์ซิปนะเรียบร้อยแล้วซิปคราวนี้เลือกปีการศึกษาครับเช่นปีหกสีเป็นระดับชั้นปสแผนกนะครับคอมพิวเตอร์พอเลือกคอมพิวเตอร์ปุ๊บครับ ก็จะมีอาจารย์ให้เราเลือกว่าอาจารย์ที่ปรึกษาคือใครนะครับต่อมามาชื่อครับใส่ชื่อเข้าไปอัสวะการพัฒนาบทเรียนด้วย C I นะครับชื่อภาษาอังกฤษในรอเปอร์ C I สมมุติเข้าไปนะครับหมายเหตุนะครับ เรใส่เข้าไปนะครับแล้วแต่จะใส่ว่ายัางไงบันทึกเอ๋ครับก็บันทึก,ทกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพอมาหน้าเก็บไฟล์ครับพอหน้าเก็บไฟล์นะก็จะเห็นนะครับชื่อก็มีปีการศึกษามีระดับชั้นมีแผนกมีชื่อนะครับชื่อภาษาไทยชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็ดาวน์โหลด สามารถดาวน์โหลดได้เลยก็สามารถแสดงได้ครับกดแสดงดูครับว่ากดแสดงดูว่าปีกรษสาอะไรอัจารย์ที่สาชื่ออะไรนะครับแก้ไขล่าสุดเมื่อไหร่วันที่แก้ไขล่าสุดโดยใครวันที่เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับถ้ามีการแก้ไขสมมติว่าแก้ไขครับบันทึกก็กดแสดง ก็จะเห็นครับว่าแก้ไขโดยใครแก้วันไหนวันที่เท่าไรครับก็สามารถดูหลอกได้คราวนี้ก็ลบได้นะครับกดลบได้คราวนี้มาที่หน้าบ้านครับหน้าที่ยังไม่เราอ,อินให้คนทั่วไปเข้ามาดูได้โมกดรีเฟรชครับเห็นไหมข้อได้ขึ้นมาแล้วเห็นไหม B64 o c ม Computer ชื่อภาษาไทยชื่อภาษาอังกฤษแล้วกดดาวน์โหลดนี่ตรงนี้เรกดเสิร์ชได้ สามารถเสิร์ชได้ตรงนี้ก็กดดาวน์โหลดได้เลยเขียนมาขึ้นมาดาวน์โหลดได้เลยส่วนว่าผมเพิ่มเพิ่มอีกอันหนึ่งกันนะครับเดี๋ยวเพิ่มที่ปรึกษาก่อนส่วนว่าเป็นช่างยนต์แล้วครับชื่ออาจารย์ชื่ออาจารย์เวนเวนนะครับไปเรียบร้อยแล้วตอมามาเก็บไฟล์ครับเก็บไฟล์ใส่ไฟล์ไป ปีหกสี่รวปีหกบ้างระดับปศช่างยนต์อาจารย์เห็นไหมขึ้นมาแล้วการพัฒนาเครื่องยนต์ดีเซลอะไรก็ว่าไปนะครับส่วไม่เหตุไม่มีบันทึกนะครับเรียบร้อยแล้ว คนนี้มาดูที่หน้าบ้านเห็นไหมก็จะมีขึ้นมาครับช่างโยนคอมพิวเตอร์ตรงนี้สามารถเซิร์ชได้เลยครับสูว่าเราเซิร์ชหาไม่เจอพอดีโปรเจกต์มันมีเยอะมากนะครับมีเป็นพันๆอันเลยหาไม่เจอเราก็เซิร์ชเลยจะหาช่างโยนเห็นไหมครับพิมพ์ว่าช่างโยนก็ขึ้นมาแล้วเห็นไหมือพิมพ์เขาวาโยนก็ได้นะเสร็จแล้วกดดาวน์โหลดได้เลยก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับอ,อธิบายให้ฟังนะครับ สำหรับตัวระบบจัดเก็บไฟลนะ์ฟ Project, นะครับไฟล์โปรเจกต์นะครับไฟล์โครงการวิทยานิพนธ์หรือว่าไฟล์อื่นๆนะครับสามารถตัดแปลงใช้งานได้ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับในระบบนี้แล้วก็ถ้าใครสนใจในการเขียนโปรแกรมนะครับหรือว่าอยากทำระบบอื่นๆก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ